สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม P.Pattaya นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็ เรื่องของหม้อน้ำรถยนต์นะฮะเมื่อวานก็ ลูกชายเอารถไปใช้อะฮะ เขาเรียกว่าอะไรหม้อน้ำระเบิดนะคุณผู้ชมครับ ด้วยความตกใจหม้อน้ำระเบิดในที่นี้คือ1รถก็ไม่ใช่สภาพใหม่นะฮะรถก็15ปีผ่านมาแล้วนะครับ หม้อน้ำระเบิดในที่นี้ก็คือ ตัวจุกบนตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะ มันระเบิดจุดระเบิดเลย แต่นี่คือเป็น รังผึ้งตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงนะฮะยังนี่คือสภาพโอเคเลยนะครับทองแดงซึ่งหาไม่มีแล้วทุกวันนี้จะเป็นอลูมิเนียมแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็จะทำมาที่ร้านหม้อน้ำนะฮะที่กระทิงแดงร้านสุหม้อน้ำนะครับ ก็จะเปลี่ยน หัวเปลี่ยนหางนะฮะเปลี่ยนทั้งหัวเปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างเลย ตอนนี้ยังเป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไรครับเป็นพลาสติกเหรอฮะตอนนี้พลาสติกนะฮะคุณผู้ชมครับ คืออันนี้มาจากรถเลยนะครับมาจากใหม่ๆเลยคือมาจากตอนสมัยที่ออกรถใหม่ๆตรงนี้จะเป็นทองแดงนะฮะใช่ไหมฮะส่วนตัวนี้คือพลาสติกข้างบนคือพลาสติก พอใช้ไปนานๆหนึ่งก็คือเกิดการตันเรียกหม้อน้ำตันนะฮะระบบ มันจะตัน ผมก็เคยมาล้างหม้อน้ำแล้วครั้งหนึ่งทางพี่เขาบอกว่าหม้อน้ำมันตันนะ แนะนำให้เปลี่ยนหัวก็คือทำความสะอาดหม้อน้ำที่มันตันๆที่มันตันข้างในนั่นฮะ ผมก็บอกลองใช้ไปก่อนก็เลยทำการล้างแค่หม้อน้ำอย่างเดียว แต่ตอนนี้พอใช้ไปได้สักพัก อายุการใช้งานของหม้อน้ำมันก็ถึงเวลาแล้วนะครับมันก็เลยเกิดการระเบิดนะมันระเบิดแล้วเลยแต่ตอนนี้ผมจะเอามา ทำใหม่นะครับโดยใช้หม้อน้ำตัวเดิมเนี่ยฮะผมยังอยากเก็บหม้อน้ำตัวนี้ไว้จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นทองแดง บนหัวเป็นทองแดงนะครับเดี๋ยวไงก็ติดตามต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ